อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับว่าการบริหารจัดการน้ำมันคงไม่ใช่แค่ระยะสั้น แต่จะต้องวางแผนในระยะยาวไปด้วยครับ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำท่วมแทบทุกปี อย่างเช่น ริมแม่น้ำยมที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ นั่นจึงทำให้ทางชลประทานจังหวัดเขาต้องหาแนวทางในการแก้ไขด้วยการจัดทำเป็นแผนแม่บทยาวถึง 20 ปีนะครับ วันนี้คุณปัดเสรีรักษ์จะพาไปดูว่าแผนที่ว่านี้เขามีโครงการอะไรบ้างครับ
มวลน้ำจำนวนมากจากแม่น้ำยมกำลังหลากเข้าท่วมพื้นที่บ้านเรือนประชาชน รวมถึงพื้นที่การเกษตร ผ่านคันดินกั้นแม่น้ำยมที่พังลงจากเหตุน้ำกัดเซาะ
ก็เหนือกัน
เป็นสิ่งที่ชาวบ้านริมแม่น้ำยมในจังหวัดสุโขทัย
ตอนนั้นมันเปียกมันเนาะ
ต้องเผชิญแทบทุกปีหากเข้าสู่ช่วงฤดูฝน ความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่ริมแม่น้ำยมในจังหวัดสุโขทัยคือผนังกั้นแม่น้ำยมแบบถาวรที่เรียกร้องกันมาตลอด แต่ที่ผ่านมาได้รับเป็นบางจุดเท่านั้น จึงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดสร้างผนังกั้นน้ำให้ชาวบ้านที่ไม่มีผนังถาวร เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นแก่ชาวบ้าน
มันก็เดือดร้อนกันในที่อยู่ริมตลิ่งอะเนาะ ที่ว่าน้ำมันเข้าไปเนี่ยมันล้นไปไอ้ล้นถนนไปมันก็เขาก็ทางฝั่งล้นก็เดือดร้อนน้ำเข้าบ้าน
ก็หนีกันไม่ทันเพราะว่า
ตอนนี้ก็ไม่ทันเก็บกันไม่ทันมันมาไว
เราไม่ ได้คิดใช่ไหมว่าจะแตก
ไม่ได้คิดว่ามันจะแตก ไม่คิดว่ามันจะแตกมันมา
ปกติมีคนเฝ้าระวังกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับมันก็มีคนเฝ้าระวังกันอยู่ แต่นี่มันเราก็พอหันหลังไปมันก็
ไม่รู้มาไงเนาะ
ไม่รู้มาไงแตกเลย
ชลประทานจังหวัดสุโขทัยระบุว่าผนังกั้นน้ำถาวรสามารถทำได้ จะต้องมีการนำไปพูดคุยในที่ประชุมอีกครั้งว่าเจ้าภาพจะต้องเป็นใคร ส่วนการแก้ไขปัญหาระยะยาวขณะนี้ชลประทานมีโครงการต่างๆในการแก้ปัญหาเช่นการขยายคลองผันน้ำให้สามารถผันน้ำได้มากขึ้นเพื่อลดมวลน้ำที่จะไหลผ่านตัวเมือง
แนวคิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์กันให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ อาจจะวางในระบบอุโมงค์ที่มันยาวขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถคิดได้นะแต่ในการลงทุนเนี่ยอาจจะต้องใช้งบประมาณมากขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวเมืองเนี่ยเรื่องการใช้พื้นที่หรือเรื่องข้อจำกัดอะไรต่างๆเนี่ย ตามธรรมชาติตอนนี้เราไม่สามารถขยายคลองได้เลย เพราะถ้าจะให้ระบายน้ำได้ดีขึ้นนะครับ ปริมาณน้ำก็ต้องเราต้องขยายคลองแล้วก็ขยายความลึก แต่ถ้าเกิดเราทำไม่ได้เราต้องทำใต้ดิน อันนี้คือหลักคิดนะครับ แล้วก็พยายามตัดยอดน้ำ สามารถตัดยอดน้ำตรงไหนได้บ้าง เพื่อไม่ให้มาเพิ่มปริมาณน้ำที่จะท่วมในตัวเมืองครับ
ลุ่มน้ำยมเป็นพื้นที่หนึ่งที่ประสบปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งเป็นประจำ โดยลุ่มน้ำยมครอบคลุม 11 จังหวัดที่ผ่านมารัฐบาลได้กำหนดแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี ในการดำเนินการแก้ไขปัญหาลุ่มน้ำยมโดยมีเป้าหมายพัฒนาแหล่งเก็บกักน้ำรวม 800 ล้านลูกบาศก์เมตร และพัฒนาแก้มลิงชะลอน้ำ 833 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งในช่วงปี 2561 ถึง 2563 ดำเนินงานไปแล้ว 697 โครงการ และในช่วงปี 2564 ถึง 2566 จะดำเนินโครงการหลักเกี่ยวกับการป้องกันน้ำท่วมที่สำคัญบนลุ่มน้ำยม 36 โครงการ เพิ่มความจุของน้ำ 116 ล้านลูกบาศก์เมตร ชะลอน้ำได้ 833 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีพื้นที่รับประโยชน์ 167,000 ไร่ 26,949 ครัวเรือน ปัด ศิริรัตน์ ThaiPBS รายงาน